เทียงนะ
เวลาเซลเขาบื้อเขาก็ง่ายมาให้เลยนะ
เออ เขาก็สิย้ายมาให้นะดอกหุ่งอยู่นะ
สบายดีสบายดียามแลงพี่น้องจ้า มาสอนอีกมือ้ที่สอนเนาะ
สอนอีกแล วสอนอีกแล้ว
หากินมือที่สองสอนแมงละงำสอนลูกฮวก ยามบ่ได้สอนเนาะเขาสิดำหน้ากวมบ่แล
แบบน่ากลัวไม่เข้าสอนเลย
อ่อนซ่อนแมงละงำมันหลายแฮงวานนี่ ผู้ ชิมอนยังบ่ทันได้ขึ้นอยู่พ่อยังไถนาอยู่ มาสอนเด้อ ป๊าดคือมาลกกาเก่งแต่สิพ่อลูกนะฮะ กะเรียนอะไรใจอยู่
เอ้ยเขาโลกะเก่งเด้อ ได้อะไรนะกอไผ่ ทำไมมิดสีดี
เมื่อนี้น้ำลาย
โอ้ยพี่
ว้าว
กบก็มันไปไปแล้ว
มันเป็นขาบ่เลย แมงเหนียว
ใช้เหนียวบ่ค่อยมีนะลงห้องเนาะ
มันน้ำลาย
จะเห็นยังยุ่มๆในห้อง
อุ้ยแมงยังเอาอยู่นี่
เอาแล้ว
เอาแมงจิ
บ่ได้ใส่บ่หนนะ ทิ้งใช่นะร้อย
ใส่อยู่บ่
เออ
วานบ่ได้ใส่เลยหุบมาเลย
ยังห้องกบมันบ่ได้ใช้
อืม
ไปเบิ่งกันเนาะ บรรยากาศดีดียามมื้อแลงน่ะ
ง่ายทำแล้ว
บ่ได้บ่ได้
นี่ ลูกปลาดุกน้ำลาย ปล่อยบ่
ปล่อยเลยจะไปยังปลาดุก ลง
แมงเหนียว
ร้อยหอยไปเลย
กี่โพ
นี่ แมงเหนียว แมงอันนี้ห้องเลย
ค่ำแล้วคันค่ำแล้วแม่งอันนี้ห้องแล้ว
ข้ามแล้ว แมงน้ำฝน
ไปสับเบิ่งให้นี่เปิดลงปูเลย
วาบ
นี่ว่าไม่อยากให้ติดใจก่อน เอาเองหน่อย
อู้ยลูกหัวกบ
ป้า
ป้า
ด
ใส่ ว้า
อะไรเนี่ย
วมิงเหนียว
อะไรเนี่ย
ลูกป่ากับพ่อลูกป่าโพดโพ
ลูกปลาเค็งอ่ะนะ
ลูกปลาเข่ง
โอ้โหปลาเข่ง
ปอดผู้
ปลาเค็งน้อยฮะนะ โพดบ่หลายเนาะน้ำสีแห้งปลามันจะเสียดาย
อื ม แมงเหนียวแมงเหนียว อ่อนซ้อนนี่เบิ่งแน่นี่ อุ้ยน้ำขวดแถวนี้มีเด้อ อุ้ยแมงเหนียว เมื่อคืนนี่เอาไป ทอด แซ่บ ทอดใส่ไปขี้หู
ปลาปลาซิวก็มันจะโตยังไง
ปลาเบิ่งปลาซิวเอาเนาะกำลังถือพา เราจะไม่เอาเนาะลูกปลาปล่อย มาแล้วก็ลงโต่งเฮาเบิด
ปลาข้อน้อยก็ให้เริ่มสิทันลงกระแดงแดดก่อน ฝนบ่ตกน้ำขอนก็กระแดงแดดเลย
ลูกปลาเข็ง
หุบลงพายผู้ว่าได้ในรอยน้ำแห้งเลย
ปลาดุก ปลาข้อกับพวกปลาข้อเนี่ย
กระดูกกระพบลูก
ยังเหนียวเอาให้เบิด
เนี่ยมันลงนาน ป้องขาดมันนะออน
ตัวลงปองขาด
ที่แท้ ลงมาฝุ่นนะไฟคันยังหูก็
ไปไปหุบลงพาย โอ้ยดูหุบบ่
นี่
กองอุยั่วอยู่ โอ้จักหน่อยปนก็มา
ลงเลยพี่ พึบพึบ
มือนี่สอนแข่งกับเวลา คือเมื่อวานเลยเนาะ นี่มาลุ้นกัน รอบนี้เนาะ
ต่อยบ่ ลงบ่
ว้าว
ขึ้นลงแล้วเลี้ยงขา จิกจัก
ลูกป่านะกองอุยั่วป้า
จิกจัก
ลูกปลาดุกอ้า
ป้าตัวแห้งก็มีแต่ปลาดุก
ไม่ได้ยังไม่ได้ปลาดุกบานขัน
ยาย
เนาะ
คือมีแต่ลูกปลาดุกมันออกแต่นองบ่จังนี่
ปลาดุกปลาข้อลาย
อืม น่าเฮานะ เอาเมื่อเลี้ยงบ่ได้บ่
โอ้แต่ไปเลี้ยงใช่เนาะ
ตัวชี้ใช่ใช่
ฉันเฮ็ดอ่าง
อ่างอันนั้นได้งัวกิน
มันตายหันติ มันฮ้อน
ได้บ่
ร้อย
หึ
ที่แท้นะนี่ไปลงน้องเขานี่ มีกระตักนี่
น้องก็เคาะเนาะ
พอมันสิกระแดงนะ ปลาดุกหน่อย
แต่สอน
อือเลย นี่แต่ปลาดุกน้อย โอ้ยต่อย
หยาบหยาบตัว ปลาปลาดุก มีเหนียวกระลายเด้อปีนี้มีเหนียว ลูกปลา
ลายนะ
ยังวะที่ว่า
ไปไป
ปลาดุกค่ะ
กองอุยั่วอยู่
นี่หมองหนึ่งกับย่างหมองหนึ่งมันเด้
ลงมาสอนอยู่ห้อง ว้าวบรรยากาศ ดีมากเลย มาลุ้นกันมาลุ้นกัน
มีอะไร มีอะไรในกอไผ่ไหม ทำไมแหยงทำไม่จมเลย
ลูกมันบ่ทันลงบ่จ้ะ
มีปลาดุกอีกแล้วบ่
ป๊า ดปลาข้อตัวนี้
ลูกปลาข้อนะอยู่ในไส้ก็มี ลูกปลาข้อปลาเข่ง
มีอะไร มีแต่ปลาโข
อืม
แต่
เอาบ่
ปลาโข
ปลาข้อ
พี่ปลาข้อ
บ่เอา
บาดที่มันเอาบ่ เอาเข้าอยู่ห้องเนาะ
บ่บ่
บ่เอาบ่เอา
บ่เอาบ่
เฮายันว่าอยากมาหมก
มกกระดาษประตูเนาะ
โอ้ยมันก็ได้อีกตัวละหมกบ่ดอก
เอา เอา เพียงก็เอา ตอนนี้จะห้องจะว่ามังมุก
เอามาหมกแซ่บดีเลยปลาโคนะบ่ได้จ้ะ
โคนึง
ว้าว
ปลาโคปลาดุก
ลูกปลาลายอีหลีเอาโลนะปลาดุกนะเนาะ ตาสอน
เพียงก็เอาบ่
เอาก็เอา
มามก
ชาวเบิดแหละ
มาอูใช่หมอ ใส่ปลาอีตู้เข้าไปโอ้ยหอม
หนาวอีกเลย อยากได้หิวข้าวเลย
หิวข้าวคือกัน กินต้มไก่สดแต่น้ำเนาะ
อืม บ่ได้กินตอนมันบ่ซะ
อิ่มน้ำ ลูกปลาลายแต่สะอ่อน
ไปไปไปอย่าขึ้นฮอดเลย ไปชอนอยู่วงเก้า
ไปชวนบนเขา
เอาเลยนะ
นี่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  <laughs> ในขางพายนี่
อยู่แค่หน้ามีเหนียวลาย
เห็นยุบยิบยุบยิบเพิ่นเนาะ
ตะแรดตะแรดตะแรด น้ำมันสิบกปลาไปแล้วเนาะ
หัวแล่นไปใช้น้ำมันก็ได้
<laughs> ว้าวมาลุ้นกัน ให้นี่เนาะ
ลงไปไม่ได้
มั่วยั่ว
จ้าเอ๋
บัดเสียอีนี้จะบอกน้ำบ่ได้นะ
นะเมลี่พี่
อุ้ยแมงเหนียว
มีแต่เหนียว
คนน่ะสะออนแต่แมงเหนียวอีกแหละ แซ่บ
ได้แต่เหนียว มีแต่เหนียวให้แถวนี้
น้ำขอนแล้วก่อนกันอู้ปลาซิวนะ ลูกหัวเขียด
ชนตัวนี้ก็เมื่อย
โอ้
สาววะ
เมื่อย่างเด้อ
อืม จอนไปบ่
นี่ให้เจ้าขอนถึง
ไปว่าชนให้ลุ่มนี่ก่อน
ไป
พี่ลงให้ลุ่ม
ไปอีก บ่ได้อึดแต่แนวกินยามฝนนี่เนาะ ยามนานี่ อาหารตามฤดูกาล ยามเห็ดกินเห็ด เดี๋ยวก็ป่าลงโต่งดำนาแล้วก็ได้
มีอะไรบ้าง
ใช่
หัวยั่ว
อะไรคืออัวยั่ว
มีแต่สิบล้อ หกสิบล้อ สิบล้อเล่นเซล
ว้าวมีเหนียว
เลยคือบ่มีป่าพี่ ห่วย ลงมาทางนี้นะ อยากได้พัดโป๊ะปะ แต่ไม่อยากได้พัดลาย
มีหดกุ้ง
เอาเลยตัวนี้
มีเหนียว
น้ำยัง
นี่มาลุ้นกันอีกเนาะ
มันบ่มนี่
น้ำมันสิแห้งบกปลาบ่แล้วคันฝนบ่ตกนี่ นาคนอื่นเขาเจ้าก็บ่ทันได้ดำก็มีน้ำเบิด แต่นาเฮาน้ำยังหลายอยู่เนาะ
จะลงพี่
หรือมันขาดบ่
อะไรขาด มันเด็ก
อย่างนั้นล่ะ
อะไรจะขาด
ลูกปลา
นั่นดิ
น้ำสิแห้งเอาเลย เอามือมกเนาะ
เอาโลดน้ำที่ ได้หน่อยโพดหน่อยโพ
นำบัด
อู้แห้งๆแซ่บเซยเด้อ
อุ้ยแมงเอียงอันนี้บ่ได้แม่นปีงเด้
มันกัดเจ็บเจ็บเลือดออกคนไหนนี่
แมงจีด กินได้คือกัน
แม่ ได้
เมื่อไรมันก็เป็นแมงน้ำมวกเลยเนาะ แมงเหนียวเลยก็เป็นแมงน้ำมวกแมงละงำ อูใส่กันแซ่บ
เอาเบิด อู้แห้งๆโห
ใส่แบบพริกเนาะ
อืมพริกรอโอ้ยหัก
หิวข้าวโอ้ย
แซ่บกว่ามัน
กินกับข้าวเหนียวร้อนๆเนาะ
ทิ้งเอาบ่ เยี่ยม เยี่ยม
เอาโลด
บ่ได้เรือบัดนี้
ลูกปลามันหลาย แค่น้องแห่งสิลายลูกปลา อืมยั่วๆอยู่ น้ำมันบ่ได้บกได้ปีนี้ น้องฝาย
มันสิแห้งบัดนี้แล้วฝนบ่ตก มันสิกานบัดนี้แล้ว น่ะเห็นว่าเลย
ได้หลายเติบแล้ว
หุบเอาหุบเอา เห็นว่าสิบ่ได้หลาย
ตะกี้รถ
อืม
ตะกี้เลือก
เลือก
เมื่ออุ
เห็นบ่ มันได้บาทตัวนั้น เอาอีกบ่
ไม่เอาอีกจะบาทนี่ ผมว่าทางไหน ยังเกี่ยว
ท่านสอนบ่ให้
ยังไหน
มาอีกแล้ว
มืดแล้วพี่น้องมืดแล้ว
เริ่มมืดแล้ว มันแดดมื้อนี้ดำหน้าก็ได้ หกโมงยังแดดเปรียงป้างอยู่หาหกโมงก็ได้
จึกจัก มีอะไรในกอไผ่ไหม
นานค่ำยามเม็ดเวีย ว้าว
พูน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  เหนียว เหนียวเหนียว
อืมเหนียว
ปลาเค็งหน่อย
ทั้งเหนียวทั้งปลาเค็งหน่อย
เหือบ
เก็บจ้าหมดเลย
มันคำเลยเด้เริ่มสิบ่มีแรงเลยพี่น้องเอ้ย
เริ่มสิบ่มีแนวกินเลยเนาะ
อืม มันบ่ได้เลยบ่มีทางเลือก
เอาเลย มันก็บ่ดับดอกให้ดับกับมันหลาย หน้าทงนี่นะลูกป่านะ
ร้ายแล้ว
มาสอนแต่ละมือก็บ่ได้เอาใช่เอามื้อนี้
บ่ได้เอาแต่เก่าก็ได้เอาแต่หัวก็
มีแต่เหนียวเนาะลูกหัวกบบ่มี
แถวนี้บ่มีกบเนาะ
ลูกเหนียวกับลูกปลา
มีแต่เหนียว ยังอีกบ่
เห็นบ่ ตะกี้บ่เอา
เนาะขนาดเขาได้ลายเลยเนาะ
โอ้โห
จะได้เด้
ไม่ได้เติบ
นึกว่ามันสิได้เนาะ
เขาสอน เด็กหน่อยสอนกลับไปกลับมา
ไป
เนี่ย
ตอนนี้บ่ข้าง
ลงบ่
ยั่ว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  จั่วจั่วจั่ว มาเบิ่งกัน รอบสุดท้ายแล้วเนาะมืดแล้ว
รอบสุดท้ายถ่ายคลิปพี่น้อง
มาเบิ่งกัน ลูกป่าละรอบได้ก็มี จ้าเอ
น้ำลายตัวนี้
มีไหม
ป้าโถ
จะมีไหม ทำไมเห็นก็เยอะ
พูนพูน
เนาะจะยังข้าวหุ่งอยู่บ่เห็นหุ่ง
เปิดไฟเลยนะ
เบิ้ง เปิดเฟซแล้วจ้านี่
คือบ่เห็นพอ
ว้าว ลูกปลาดุก
พอแล้วพี่น้องเอ้ยค่ำเลย ยัดบ่อิ่มก็ใส่น้ำหลายๆนะพี่น้อง
อู้ลูกหัวกบเป็นตัวใหญ่
น้ำลายน้ำนะ แต่ปลาซิวหน่อยก็ขี้เหงาะมันสิตายไปเลย
ไข่แต่นาบุง ปลาซิวน้อยนี่คันพ้นบ่ตกนี่ตาย
ให้ชุบละมันเสาในไฮแดม กูกระดาษมันดิ นี่แต่ปลาซิวหน่อยยุบๆมันขึ้นหอดพุ่นอ่ะ
อืม มาเบิ่ง ได้หลายเติบเบิ่งแน่แมงเหนียวตาสะอ่อน ผู้ เอาเมื่ออูเนาะ อูน้ำแห้งๆใส่ผักอีตูใส่มะพริกดิบลงไปเนาะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆจ้ำโอ้ยแซ่บ นี่ ได้หลายเติบ อาหารบ้านนาพี่น้อง ล่างแยงบัดนี้
เนาะนี่ก็เพิ่มมัน
ค่ำมืดแล้วสงสัยเจ็ดโมงแรงแล้วซ้ำนี่เนาะ
ไปเมื่อเมื่อเมื่อพี่น้องไป เมื่อคำนะโอ้ยนุ่ง บ่อยู่นะ ว่านั่น
ไปเมื่อ ดาวจนออกแล้ว
ง่ายบ่ได้ดาวมันออกแต่ตะเวนบนตก
ฮันเด กินพิมพ์อยู่
ปลูกหน่วยบางใหญ่ตะเวนทางกระโดกเห็น
<laughs> ได้หลายเติบเนาะ มาอู
ไม่ขนาดแต่ตำบิดแหงบัวเลย มันจะได้ถวยนะ
ได้ถ้วยหนึ่ง อิ่มอยู่ดอก
อันนี้เห็นไหม
ที่จะว่าสิได้นะ
เอาตัว
ว้าวเอาแต่หัวกับเหี่ยว
มันแหละมัน ไปเพิ่นบ่ได้เลย
ขับมาขับมาเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังดูแต่หมด
ก็ก็ต้องแม่นนะ
คันแมงอันนี้ค่ะอันห้องมืดโลด
ต่างเด้อ
อืมค่ำแล้วแมงน้ำฝนนี่ แมงอะไรมันก็กินได้เด้ แมงห้องแย่งแย่งแย่ง
ได้
ฮอดฤดูการทำนา เขียดแต่เอกของแยกแยกแยก ปีนี้กบน้อยคือสิหลายอยู่ ปีแรกมันบ่มีแล้วนะมันแห้ง
บ่ได้ก็พอไปกินแล้ว
คือสิได้ใส่แบตอยู่เนาะ ปีแรกนี่ไม่มี ฝากมาเลือกใครดอกหลายคน เลือกซอยกันเนาะ
เบิดมื้อ
มาอุ้ย
คือสิบ่ได้ขึ้นมานอนจน
แซ่บ แซ่บ
แต่แล้วอัน อาจจะว่าเขาจะเขาบอกว่าเอาโน่นตัวพี่ก้อนบ่อาจจะว่า
นี่
เออ โน่นโตของลุงนี่นะ
น้ำมันสิเบิดเลยเด้
ไล่โน่นตัวนี้แล้วไป
ว้า กล่องจากมืดเนาะ พี่น้องจ้าเดี๋ยวมาฮอนี่สิขอเก็บภาพบรรยากาศได้เพียงเท่านี้ละเมื่อที่สองของการหาสอนพี่น้อง ไปแล้วเนาะสบายดีพี่น้องี
สบายด
อ่อนซ้อนแต่แมงละงำ <laughs> ทั้งย่างทั้งฝ้าวย่างฝ้าวท่าย มืดแล้ว